น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ขออนุญาตไลฟ์สดในช่องยูทูบสวนหมอลำทำเกษตร หมอลำสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขวดดักแมลงวันทองจ้ะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหมากมี่หมากม่วงกำลังเป็นหมากเป็นหน่วยจ้ะ เฮาก็สิเจอปัญหาคือ สิมีแมงวันทองมาแทง แล้วก็เฮ็ดให้หน่วยหมากมี่หมากม่วงเฮาเน่าจ้ะพี่น้อง ทีนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแนวนี้ คือเฮา บัดเวลาเฮาปลูกไปแล้วก็บ่ได้กินเท่าที่ควรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหมากมี่หมากม่วงกำลังเป็นหมากเป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแต่เพิ่นแทงตั้งแต่หมากมี่หมากม่วงเด้อจ้ะ บักพริก บักเขือ แทงเบิดซุแนว แทงฮอดหมากพร้าวเด้จ้ะ แมลงวันทองนี่บ่แม่นธรรมดาค่ะ เป็นศัตรูตัวฉกาจ เป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำลายผลผลิตทางการเกษตรเฮา เพราะฉะนั้น มื้อนี้หมอลำก็เลยสิพาพี่น้องมากำจัดแมลงวันทองโดยทำขวดดักแมลงวันทอง นี่ค่ะพี่น้องสังเกตได้ง่ายๆ หมากพริกถ้าเจอแมลงวันทองแทงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ นี่ละ สิเป็นแบบนี้ละ สิเป็นหน่วยเน่าๆ จ้ะ บ่สมพอโลนก็โลน อายุบ่ทันถึงเป็นตาร่วงก็ร่วงจั่งซี้นะจ้ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้หมอลำก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขวดดักแมลงวันทอง เฮ็ดไว้ใช้จ้ะพี่น้อง เพื่อลดอัตราการเสียหายของพืชสวน ของผลผลิตทางการเกษตรจ้ะ วิธีการเฮ็ดง่ายๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตามมาเบิ่งในไลฟ์สดเลยนะคะ ว่าเฮาสิเริ่มต้นจากหม่องใดนะคะ คันเวลาเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาก็จะมาห้อยอยู่จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ใต้ฮ่มหมากมี่หมากม่วง เพิ่นสิมาตอม เพิ่นสิมาแทงหมากม่วง ก็สิมาได้กิน ตัวนี้ก็สิเข้ามาอยู่ในนี้ปั๊บจ้ะนี่ นี่จ้ะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆ บ่ได้มีหยังมากมาย เดี๋ยวตามมาเบิ่งเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวหมอลำสิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ สิห้อยไว้ทุกจุดของสวนเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันสามารถลดการเสียหายของพืชผักเฮา ของผลหมากรากไม้เฮา อันนี้เอาไว้ในใต้ฮ่มหมากไฟจ้ะพี่น้อง อีกบ่โดนหมากไฟต้นนี้ก็สิเริ่มออกดอก นี่ เต็มแล้วค่ะนี่ เห็นบ่คะ เริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปฮู้จักกับอุปกรณ์ที่เฮานำมาใช้เด้อจ้ะ ตามมาเลย วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ ก็จะมีเชือกนะคะ ก็จะมีเชือกจ้ะ อันนี้เป็นเชือกธรรมดาเนาะ เป็นเชือกธรรมดา แล้วก็จะมีมีดนะคะ ก็จะมีมีด มีดปลายแหลม แล้วก็จะมีขวดจ้ะ
แนมบ่เห็นทาง
ขวดนี่ก็จะเป็นขวดธรรมดา ขวดรีไซเคิลนะคะ ขวดที่เป็นขวดน้ำดื่ม เฮาก็มาจัดการเอาสลากเพิ่นออก อันนี้แล้วก็จะเป็นคัตเตอร์บัดจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีคัตเตอร์บัด เฮาก็เอาสำลีนะคะ ก็มีสำลีนะคะ มีสำลี เนี่ย เฮาก็ เข็มเฮาอยู่ไสพ่อ เข็ม เข็ม ไหนเข็มอยู่ไหน เอาเข็มมาดูสิ เข็มนะคะ อุปกรณ์การทำ เราก็จะมา นี่เฮาใส่เข็มนะคะ เข็มดวงละ ซุมื้อเขาขายดวงละ 5 บาทบ่ยาย
50 แล้วไง
เนี่ย ดวงละ 5 บาทนะคะ
มันก็สิ 5 บาท
เขาใส่เข็มนะคะ แล้วก็เฮามาเจาะฝาขวดก่อนนะคะ อ้าว เจาะให้เบิ่งเลยพ่อ เจาะเลยค่ะ เจาะตัวนี้ก่อน
มันสั่น สั่นตัวนี้
เจาะก่อนค่ะ โดยใส่เข็มนะคะ โดยใส่เข็มในการเจาะ ใช้เข็มในการเจาะ เจาะตรงกลางจ้ะ ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็ใส่เชือกค่ะ คัตเตอร์บัดนี่ ถ้าเฮาบ่มีสำลีพันก้าน เอ้ย ถ้าเฮาบ่มีสำลี เฮาก็เอาคัตเตอร์บัด คันผู้มีสำลีก็ใส่สำลีจ้ะ ในการเฮ็ด เริ่มต้นเลยนะคะ พามาทำขวดดักแมลงวันทองเพื่อลดอัตราการวางไข่ของแมลงวันทอง เขาสิมาเจาะหมากมี่หมากม่วงเฮานี่ล่ะ ช่วงนี้ช่วงยามหมากมี่หมากม่วงจ้ะ
มันเป็นหมากไม้มันเจาะเบิดแล้ว
มันจะเป็นหมากไม้เจาะเบิดว่าติ อ้าว เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นจากการ เนี่ย เริ่มต้นนะคะ นี่ มัด เอาเชือกเข้ามาเจาะมัดคัตเตอร์บัดค่ะ มัดแบบนี้แล้ว เฮาก็มาเจาะฝา มาเจาะฝาแล้วเฮาก็ขอดไว้ค่ะ เจาะฝาแล้วเฮาก็มาขอดไว้ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาเข้าในขวดเลย อันนี้จะเป็นเมทิลนะคะ เป็นเมทิล เมทิลออริจินอล หรือกลิ่นดักแมลงวันทอง จะเป็นกลิ่นของกะเพราแดงนะคะ เป็นหยังเฮาต้องเอามาล่อ เพราะว่าตัวนี้คือสารล่อแมลงวันทองนะคะ ถ้าผู้บ่มีอันนี้เฮาก็ใส่เป็น กะเพราแดงก็ได้นะคะ ใส่เป็นกะเพราแดงก็ได้ อันนี้ตกประมาณขวดละ 120 บาทนะคะ แต่กี้เพิ่นขายบ่แพงดอก แต่กี้ขายขวดละ 60 บาท ก็อยู่มาโดน ประมาณปีหนึ่ง 2 ปีก็แล่นขึ้นค่ะ แล่นขึ้นตามปกติ เดี๋ยวนี้ตกอยู่ขวดละ 120 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรภัณฑ์ทั่วไปนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นกลิ่นของแมลงวันทอง เราจะมาเจาะขวดค่ะ เจาะให้เป็นลักษณะแบบนี้ เจาะเป็นแบบนี้นะคะ เจาะเป็นแบบนี้ หรือจะเจาะเป็นกากบาทก็ได้ เจาะเป็นเครื่องหมายบวกก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่น้องนะคะ เจาะประมาณนี้นะคะ มีดปลายแหลมมาเจาะ เราก็เอามือจกๆ เบิ่งว่าเพิ่นเข้าได้หรือยังนะคะ อุปกรณ์ก็สิมีแค่นี้จ้ะพี่น้อง แบบง่ายเลย เนี่ยก็สิมีประมาณนี้ล่ะจ้ะ ฝาขวด ขวดน้ำธรรมดาเฮา ขวดอันน้ำที่กินแล้วเป็นขวดรีไซเคิล เฮาก็มาเฮ็ดขวดดักแมลงวันทองนะคะ ต่อไปเราจะใช้สำลีพันก้านหรือคัตเตอร์บัดในการจุ่มนี่ค่ะ จุ่มลงในขวดก็ได้ หรือสิเจาะฝาตรงกลาง เจาะฝาตรงกลางของขวดเมทิล หรือไอ้สารสกัดของกะเพราแดงค่ะ เฮาก็มาจุ่ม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  บ่ต้องใส่หลายจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นสิยั้งอยู่ได้ประมาณเกือบเดือนเด้ ถ้าเฮาเอาไว้ในขวดจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาเข้าในขวดไว้แบบนี้ แล้วทีนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ
เบิ่งกลิ่นเบิ่งน่ะแม่เสียง ดมมันกินอยู่หู
ยายดมเบิ่งน่ะยาย ยายดมเบิ่ง กลิ่นหยัง <laughs> เหม็นหยัง เหม็นบ่ เหม็นจั่งใด มันเหม็นแบบใด
เหม็นแหยด
เหม็นแหยดๆ กลิ่นกะเพราแดงอยู่บ่ยาย เป็นออกกลิ่นกะเพราแดงอยู่บ่
บ่คือปานใด
บ่คือปานใด มันเป็นกลิ่นจั่งใด
มันผสมเนาะ
แม่นเทียบ
แม่นจ้ะ มันเป็นกลิ่นกะเพราแดงเด้ เอา เจ้าคือดมแฮงแท้ยาย
ห่วย
หันว่าให้ดมเบิ่งหน่อย เอา เขาให้ดม เขาบ่ให้ดมแฮงปานนั้น เพราะว่าเขาเจาะขวดแม่นบ่ เจาะขวดนิดนึงเนี่ย ตัวนี้สามารถเอาไปห้อยตามต้นไม้ได้เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย คันทันว่าซั่น บักมี่บักม่วงเฮานี่ สิบ่ค่อยได้กินจ้ะนี่ ถ้าเฮาใส่กะเพราแดงไปปั๊บ บักมี่กะจ๋อค่ะ บักมี่กะจ๋อเน่าคือกัน อันนี้เป็นผลไม้ในสวนนะคะ ถ้าเฮาบ่ได้แขวนตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ผลไม้ม่วนนี่สิบ่เป็นแบบนี้เลย สิบ่ได้กินเลยจ้ะ แมลงวันทองแตกต่างกับแมลงวันธรรมดาไหม แมลงวันทองเขาสิทำลายพวกไอ้ผลไม้โดยตรงค่ะ แต่ถ้าเป็นแมลงวันธรรมดานี่เขาสิตอมอย่างเดียว เขาสิตอมอย่างเดียวค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับการทำขวดดักแมลงวันทองนะคะ
มีกลิ่นบ่
ดมเบิ่งมีกลิ่นบ่ว่าติ ดมก็ดมเบิดแฮง ยายก็ได้ ดมเบิดแฮงจ้ะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปห้อยตามต้นไม้ ต้นไม้หม่องใดที่เพิ่น
เป็นหน่วย
เป็นหน่วยนะคะ กำลังเริ่มออกดอกนี่ เฮาสิเริ่มกำจัดได้แล้ว ต้นหมากพริกบักเขือคือกัน เพิ่นสิตอมเบิดคู่หม่องนะคะ พอตอมแล้วเพิ่นก็สิไปแทงก้น สิเอาก้นไปหย่อนไปแทง แล้วบักมี่บักม่วงเฮาก็สิเน่าจั่งซี้นะจ๊ะเนี่ย เรียบร้อย เสร็จภายในระยะเวลาไม่ถึง 5 นาทีในการทำขวดดักแมลงวันทอง หม่องห้อยเด้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้ไป หมอลำสิพาไปห้อยค่ะ บ่โดนเด้ ถ้าในพื้นที่เฮามีแมลงวันทองค่ะ ประมาณ 10 นาทีนี่ได้ความเลย ได้ความเลยว่าเพิ่นได้กลิ่นตัวนี้ปั๊บ เพิ่นก็จะมาทันทีเลยจ้ะ นี่มาแล้วนะคะ มาแล้วนี่ นี่ค่ะ ม่วนห้อยไว้ ตัวนี้อยู่ใต้ฮ่มหมากไฟจ้ะพี่น้อง ใต้ฮ่มหมากไฟ หมากไฟนี่เพิ่นก็มักเจาะคือกันเด้ หมากไฟ หมากม่วง หมากมี่นี่ก็เจาะ แม้กระทั่งหมากพร้าวยังเจาะเด้จ้ะพี่น้อง หมากพร้าวนี่บางคนว่า โอ๊ย มันเปลือกหนากะด้อ มันเจาะบ่ได้ดอก เจาะได้คือกันค่ะ เจาะได้ แต่ว่ามันหั้นสร้างความเสียหายได้น้อยกว่าอันผลไม้ชนิดอื่นจั่งซี้นะจ๊ะ เนี่ย เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หมากอันฮุ่งมันก็เจาะเด้อ หมากฮุ่งก็เจาะคือกันจ้ะ คันแนวนี้ปั๊บ เฮาก็เอามาห้อยไว้เลยค่ะ ห้อยไว้ในบริเวณใกล้เคียงจั่งซี้นะนี่ คือจั่งซี้นี่เพิ่นก็สิเจาะค่ะนี่ จั่งว่าหน่วยเพิ่นเป็นกระปูดกระปีดนี่ก็ผลพวงจากการเจาะของแมลงวันทองคือกัน แล้วก็ในส่วนของผู้ที่บ่มีเมทิล บ่มีกลิ่นของกะเพราแดงนะคะ แนะนำให้เอาเป็นกะเพราสดก็ได้ กะเพราสดถามว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดนะคะ กะขวดแบบเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง นี่ขวดแบบนี้เลยนะคะ พอเฮาเจาะให้เพิ่นแล้ว เจาะเป็นเครื่องหมายกากบาท เครื่องหมายคูณ หรือเจาะให้เป็นรูนิดนึง เพื่อจะให้แมลงวันทองเขาเข้า เฮาก็เปิดฝาค่ะ เปิดฝาตัวนี้ แล้วก็เอาใบกะเพราแดง กะเพราแดงเนี่ยจะมีกลิ่นแฮงกว่ากะเพราขาวนะคะ เอากะเพรานี่เข้าใส่ในหั้น ในช่วงตอนเช้าตอนแลงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตากแดดปุ๊บ กลิ่นกะเพรานี่เขาเจ้าก็สิซอฟต์ลง กลิ่นก็จะบ่แรงนะคะ ถ้ากะเพราแดงปั๊บเนี่ย กลิ่นจะแรงกว่ากะเพราขาวนะคะ ถ้าเฮาอยากรู้ว่าในสวนเฮามีไอ้แมลงวันทองบ่ พี่น้องก็ลองเอามือขยี้ขยี้ ลองเอามือขยี้ต้นกะเพราแดงหรือกะเพราขาวเราดู สักประมาณสัก 10 นาที ถ้ามันมีแมลงวันทองอยู่ในสวนเรา เขาก็จะมาตอมค่ะพี่น้อง คันเขามาตอมปุ๊บ แสดงว่าเราต้องรีบจัดการแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลไม้กำลังเริ่มจะออกแล้วนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆจ้ะพี่น้อง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลย หรือพี่น้องสิเฮ็ดอีกแบบอย่างหนึ่งนะคะ คือการเอาใส่ถุงก็ได้เด้อจ้ะ ใส่ถุงพลาสติก ถุงแกงเฮาธรรมดา เฮาก็เปิดปากถุงไว้ ก็เอากะเพราแดงหรือกะเพราขาวนี่ขยำขยำใส่ในถุง แล้วก็เปิดปากไว้ค่ะ แมลงวันทองเพิ่นก็จะมา เพิ่นจะมาตอม เฮาก็ตบปากถุงลง เฮาก็ขยี้ขยี้ แค่นั้นก็เป็นการกำจัดแมลงวันทองแบบรวดเร็วได้ แต่ถ้าพี่น้องบ่มีเวลานะคะ แนะนำให้เอาเป็นขวดดักแมลงวันทอง มันจะง่ายและก็สะดวกในการใช้นะคะ มันสิสะดวกกว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเพิ่นมาเจาะปั๊บเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าในกรณีที่เพิ่นมาเจาะปั๊บ มาแทงก้นเขานี่ปั๊บนะคะ มาแทงก้นเขาตามบักพริกบักเขือเฮาจั่งซี้ บักพริกบักเขือเฮานี่ก็คือสิเน่านะจ๊ะพี่น้อง เป็นหยังบักพริกข่อยซะมาหน่วยหลายอยู่ คือบ่ได้กินสุกจักเทื่อ กำลังเริ่มสิสุกก็หน่วยโลน นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คือปัญหา ปัญหาคือจะมีแมลงวันทองมารบกวน เขาก็จะมาแทงก้นใส่ตอนที่บักพริกเฮายังอ่อน บัดนี้ทีนี้พอเพิ่นเป็นเริ่มสิสุกสิแก่ปั๊บ เพิ่นก็สิร่วงหล่นจั่งซี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆ คือให้พี่น้องเอานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ขวดดักแมลงวันทองนี่ เฮ็ดเป็นขวด บ้านใดก็มีเนาะ บ้านใดก็กินอยู่แล้วขวดน้ำนะคะ เอามาเจาะแล้วก็เอามาใส่กลิ่นกะเพราแดง หรือพี่น้องบ่มีกลิ่นกะเพราแดง เฮาก็เอาใส่กะเพราธรรมดาเฮา แล้วก็เอาห้อยไว้ค่ะ ห้อยไว้ตามฮ่มไม้จั่งซี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเอง จะมาเองโดยอัตโนมัติจ้ะพี่น้อง นี่คือจั่งซี้ หมอลำเอามาห้อยไว้ใต้ฮ่มบักม่วงนี่จ้ะ ห้อยก็หาง่าหม่องใดที่มันสิแข็งแรงแหน่ ก็มาห้อยไว้จั่งซี้จ้ะเนี่ย เข้าแล้วเด้พี่น้อง นี่เข้ามาแล้วค่ะนี่ จะง่ายๆ แบบนี้นะคะ จะง่ายๆ แบบนี้เลย ทำง่าย กำจัดได้จริงๆ นะคะ แมลงวันทองที่เขาสิมาแทงหมากม่วงเฮานี่เนาะ ก็จะเป็นแมลงวันทองตัวผู้จ้ะพี่น้อง ที่เพิ่นมาสร้างความเสียหาย ตัวผู้สิมาก่อน เขาก็จะสิมาเสียบก้นเขาปั๊บ พอเสียบก้นเขาปั๊บ มันก็สิมีฮอยยางย้อยออกมาเนาะ พอมีฮอยยางย้อยออกมาปั๊บ แมลงวันทองตัวเมียเขาก็จะมาทำงาน เขาจะมาวางไข่ในตัวของผลไม้เรานะคะ จะเป็นหมากม่วง หมากมี่ หมากผลไม้ต่างๆ จั่งซี้นะคะ เขาก็จะมาแทง เขาจะมาป้อนก้นปูดเข้าไปใส่ในนี่ แล้วไข่เขาก็จะเจริญเติบโต ก็จะเป็นหนอน ตอนที่หมากม่วงเฮาสิสุก เฮาก็บ่ได้กิน เพราะว่าเขาแทงแล้วเรียบร้อย เขาแทงแล้วเรียบร้อย เขาก็ออกไข่แล้วเรียบร้อย ไข่เขาก็พร้อมที่สิเป็นหนอนได้จั่งซี้นะจ๊ะ โอเคนะคะ สำหรับเกร็ดความรู้ดีๆ ขวดดักแมลงวันทอง ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าค่อยเจอกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สวนหมอลำทำเกษตรด้วยเด้อ พิกัดนี่อยู่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลคันไร่ หรือสวนหมอลำทำเกษตร มื้อหน้ามีสาระดีๆ สินำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าคือหลังจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเจอกัน ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า